ค่ะมื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิพาไปกินก้อยกุ้งจ้าก็แล้วแล้วก็สิพาเฮ็ดก้อยกุ้งน้ำค่ะ อ่ากุ้ยเอ่อส่วนเครื่องปรุงก็สิมีเนาะจ้า บักพริกจ้า บักนาวข้าวคั่วจ้าน้ำปลาร้าจ้า แล้วก็สะระแหน่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมตบท้ายด้วยต้นหอมเนาะจ้า ก่อนอื่นเราก็ต้องโขลกพริกก่อนจ้าตำบักพริกให้มันแหลกจักหน้อยเนาะจ้า บ่แหลกดีปานใดก็ได้เพราะหยาบๆแล้วเราก็เสียกุ้งลงไปตำจ้า ค่ะก่อนอื่นตำเนาะจ้า ตำพริกก่อน มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยๆจ้าบักพริกเผ็ด
อันนี้มักเผ็ดจั่งแซ่บ
จ้ามักเผ็ดจังแซ่บค่ะก้อยกุ้ง เขาตำพริกได้แล้วนะจ้าบ่เละบ่แหลกดีละเอาเพราะ หยาบๆเขาก็เสียกุ้งใส่จ้ากุ้งใส่ตำ เขาสิบ่เฮ็ดเป็นกุ้งเต้นเนาะจ้าเพราะว่ากุ้งตายแล้วเขาสิมาตำเลยค่ะให้เป็นก้อย ค่ะ ตำกุ้งให้แหลกพอประมาณค่ะบ่ต้องแหลกหลาย ค่ะทีนี้เขาก็อ่าจะได้ใส่ข้าวคั่วปลาร้าแล้วก็ผงนัวแล้วค่ะเครื่องปรุงของเขาจ้ะที่ใส่ลงไป นี่ก็เป็นข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วค่ะไม่ได้คือเกลือค่ะอาหารทุกอย่างเขาต้องใส่เกลือ อันนี้คือน้ำปลาร้าจ้าน้อยนึงใส่หลายไม่ได้แต่มันเค็มค่ะ อ่าตามให้มันเข้ากันจักน้อยจ้า
พูดชัดๆทำแบบนั้นนะพูดชัดๆอ้าปากกว้างๆนี้ อ้าอ้าแบบนี้ อย่าทำแบบนั้นเหมือนพูดกับแม่แม่พูด
เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะคะบีบบักนาวใส่จ้า
กว่าจะพูดได้
อันนี้เขาก็คือปรุงเครื่องปรุงแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเขาชิมรสชาติแล้ว
ตรงไหนใครบ้างเนี่ย เนี่ย
ชิมรสชาติแล้วเขา จ้ะ เสร็จสับแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแก้วกุ้งจ้า แก้วกุ้ง แต่ว่าถ้าเขากินสุกเขาก็เอาไปคั่วก็ได้เด้อจ้าเขาไม่ต้องกินดิบ แล้วแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักค่ะ แต่ว่าเพื่อสุขภาพก็ต้องเฮ็ดสุกนะจ้า อ่าโรยด้วยหอมค่ะ ต้นหอมกับสะระแหน่ค่ะ ค่ะ สะระแหน่ค่ะ อันนี้ก็คือก้อยกุ้งเด้อค่ะ ก้อยกุ้งสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งจ้า กุ้งเด้อค่ะเขาบ่ต้องกินดิบค่ะเขากินสุกเขาก็ไปคั่วให้มันสุกค่ะ พร้อมกับผักแล้วก็ผักเครื่องเคียงค่ะ มีผักแตงมะเขือ ผักกาดหญ้านะจ้า กินกับก้อยกุ้งแซ่บหลายค่ะ ผักกาดหญ้าที่ออกรสเปรี้ยวๆเด้อจ้า กินกับก้อยกุ้ง อันนี้คือก้อยกุ้งเขาสุกค่ะเขาให้สุกแล้ว